กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พ่อเที่ยงพาพี่พน้อง เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องน้ำฝนนะครับผมเนาะน้องฝนหรือว่าคุณแม่น้องจันเจ้าครับผมอุ้ย ฝันดีครับงวดนี้ฝันดีแห้ง ฝันว่าพระเอาเลขมาให้ บู๊สามตัวจ้าๆเลยครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ฝันดีฝันแม่นเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมบ่หลายจะห่างแล้วครับผมฝนก็สิตกเนาะครับผมเนาะไปฟังเมืองน้ำกันว่า น้องน้ำฝนฝันว่ายังไง ตัวเลขที่พระอาจารย์ให้เป็นเลขตัวไหนชุดไหน เดี๋ยวไปฟังจากปากน้องน้ำฝนเลยครับผมแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องน้ำฝน
ครับ
แม่ของน้องจันเจ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ น้องน้ำฝน
สวัสดีค่ะ
เอางวดนี้เด่นน้องน้ำฝนฝันจังไหนครับงวดนี้
วันนี้ปะค่ะ
ครับ
ฝันว่า ฝันอยู่เฮือนนี่แหละค่ะ ว่ามีอาจารย์ใส่ผ้าเหลืองมาหา
ค่ะ
มาหาอยู่เฮือน
พระ
แม่นค่ะมาหาอยู่เฮือน มาหาบัดนี้ หนูถามว่า อาจารย์มาแต่ทางใดคะเพิ่นว่า อุ๊ยอาจารย์มาไกล มาขอข้าวขอน้ำกินเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยได้แต่งข้าวแต่งน้ำให้อาจารย์ อาจารย์บ่มีหยังให้เด้อก็อาจารย์ก็นั่งอยู่นี่แหละค่ะก็ฟังหนูก็นั่งกับอาจารย์อยู่ข้างล่างอาจารย์นั่งอยู่ข้างบน อาจารย์ก็เลยว่าอาจารย์บ่มีหยังให้ หนูก็ให้เอาของหวานให้อาจารย์ฉัน กับข้าว ข้าวเหนียว กับข้าวนะ ให้เพิ่นฉันบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีหยังให้เพิ่นก็สวดมนต์ให้หยังให้ปกตินั่นล่ะที่เขาสวดกัน เพิ่นก็เลยยื่นเงินให้หนู ยื่นเงินให้นั่น เบิดเนื้อเบิดตัวอาจารย์มี45 บาท
45 บาท
แม่นอาจารย์ว่า แต่อาจารย์มาไกล ก็บ่เบิ่งทรงอาจารย์ก็บ่ประมาณ60กว่านี่ล่ะ
อืม
แต่หนูถามว่าอาจารย์มาแต่ไสเพิ่นก็บอกว่าอาจารย์มาไกลมีแต่ว่ามาไกล ซื่อๆอาจารย์ก็บ่มีหยังให้อาจารย์มีเงินที่ตัวทั้งเบิดน่ะ45 บาท อาจารย์ว่า ก็เลยวางไว้ให้หนูอะนะรับไปเด้อเพิ่นก็ว่าเพิ่นบอกให้หนูน่ะรับเงินตัวนี้ไว้แต่หนูว่าหนูบ่อยากรับเลยอาจารย์ หนูรับไว้โลด
อืม
อาจารย์ให้หนู
ค่ะ
เพิ่นก็เลยวางไว้ ก็เลยอันนี้วางไว้ วางไว้เพิ่นก็สวดให้อย่างปกติ
อืม
ก็เลยว่าเอาไว้เด้อเอาไว้ซื้อให้ลูกให้เต้ากินแล้วว่า
โอ้เพิ่นให้พร
เพิ่นก็ให้พร
อืม
อาจารย์มื้อนั้นว่าตัวมีส่ำนี้ ก็เลยว่าก็เลยถามอาจารย์อาจารย์มาแต่ทางใดอาจารย์คือได้ย่างมาทางพี่ อาจารย์มาไกลแต่บ่ได้บอกว่ามาจากจังหวัดใดบางเทื่อหนูอยากรู้นะในความฝันเนาะเขาก็
ครับ
อันนี้ถามมีแต่ว่าเพิ่นเขาเลยว่ามาไกลซื่อๆเพิ่นก็สวดให้เฮา
อืม
ค่ะ
แสดงว่าตัวเลขก็มีหางเดียวสองตัว 45
45 แต่ตีเป็นพระ พระจักสิตีจั่งใด หนูก็บ่เคย
พระ
ฝันเห็นพระ
เป็น 7 หรือเป็น 9 บ่
พระแปด
เป็น 8 เนาะ 873 หรือเปล่า เพราะว่าทะเบียนอันบ้านเลขที่นี่ 73 เด้
เขามาจะถามอยู่ เพิ่นเข้ามาในบ้านเลยบ่
แม่นค่ะ เพิ่นย่างเข้ามาเลย
บ่ พอเที่ยงว่าหนา
บ้านเลขที่
พอเที่ยงหนา พอเที่ยงว่าน่าจะเป็น 845 นี่คือกว่าได้เนาะ ว่าเพิ่นเอาเงินให้
ครับ
เพราะว่าเงินมันก็อยู่ในตัวเพิ่นอยู่แล้วเนาะมันอยู่ในตัวเพิ่น
แม่น
มันก็คล้ายๆว่าอยู่กลุ่มเดียวกัน
แต่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นหมดใน
73 นี่ก็อีกต่างหาก
เพิ่น หนูก็ว่าหนูบ่รับเด้ แต่เพิ่นอยากให้
อาจจะเป็น 845 หลาย
รับเงินตัวนี้
845 หรือว่า
อยากให้รับเงินตัวนี้เพิ่นว่า
บ้านเลขที่ด้วยเนาะ
บ้านเลขที่ 73
แม่น
บ้านเลขที่
845 มาตอนนี้
73
ก็ได้ถวายพวกน้ำดื่มพวกให้พระพร้อมแม่นบ่ครับ
ค่ะ ถวาย
เพิ่นมานั่งอยู่ในบ้านเฮาเลย
แม่นค่ะ เพิ่นย่างมา หนูก็หาข้าวหาหยังให้เพิ่นกินนะ คือให้เพิ่นฉันไปนะ ในความฝันนะ
ครับ ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ อาจจะออกบ้านเลขที่ก็ได้นะครับ
แม่นบ่
ค่ะ บัดนี้เพิ่นก็ย่างเข้ามา หนูถามว่าอาจารย์มาแต่ไส เพิ่นก็ว่ามาไกล
ครับ
เพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นก็หิวอะเนาะ มาขอฉันมาหยัง เพิ่นก็เลยว่าหมดตัวหมดตัวนั่น อาจารย์มี 45 บาทแล้วว่า สิบ่เอานำอาจารย์ อาจารย์ก็เลยว่า เอาไป อันโยมน่ะรับไป
ให้รับไปพร้อม
แม่น ให้เอาพร้อม แต่หนูน่ะบ่อยากเอา แต่อาจารย์บอกว่าให้เอา เพิ่นก็ให้พร
ค่ะ
ค่ะ ก็ให้ดื่มน้ำ ตักน้ำให้อาจารย์กินกับข้าวเหนียวก็บ่มีหยังนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ฉันแล้วหยังแล้ว เพิ่นก็ให้เงิน เพิ่นก็ไป
ครับ
ก็บ่มีหยังบัดนี้
โอเคนะคะ FC
ครับ ขอบคุณครับ น้องฝนครับ
ค่ะ
ถือนะครับ ถือนะ ตัวเลข
ครับ ตัวเลขก็สิประมาณ มีประมาณนี้แหละครับผม ถ้าเอาสามตัวใส่ตามที่แอดมินหลายๆคนแปลกันเนาะ มันก็
ค่ะ
เพราะว่าพระก็นามแปด เพราะว่าเพิ่นเอาเงินให้น้องฝน 45 บาท
ค่ะ เพิ่นให้
พอเที่ยงก็ว่าคล้ายๆว่าเลขมันเป็นกลุ่มเดียวกัน 845 นี่ครับผม เพราะว่านามพระไปเอาเงินให้ มันก็อยู่นำกัน 845 แล้วก็ 45 ที่เพิ่นเอาเงินให้เนาะครับผมเนาะ บ้านเลขที่ 73 ครับผม บ้านเลขที่ 73 ไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับ ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณน้องฝนหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ฟังนี้ครับ
ครับผม ท่านผู้ชม ตัวเลขของน้องน้ำฝนเนาะครับผมเนาะ หรือว่าแม่น้องจันเจ้า เอาสิเว้าแบบชัดๆเนาะ เดี๋ยวสิว่าจันเจ้า จันเจ้า <laughs> น้องฝนหัวเราะ แม่น้องจันเจ้าครับผมเนาะ เอาเพิ่นฝัน ฝันก็แบบว่า อู้ ครูบาเนาะ เดินทางมาแต่ไกลครับผม หิวข้าวหิวน้ำเฮ็ดจั่งใดแล้ว วัดก็บ่เห็นแล้ว ได้เพิ่นมาแต่ไกลเนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้จักวัด มาพ้อน้องน้ำฝนครับผม ได้มาขอสันข้าวนำว่าซั่น น้องน้ำฝนก็ โอ้ย เห็นพระเห็นเจ้ามาก็จะแฮ่งจะเฮ็ดบุญเนาะ คนเฮาเนาะ ก็เลยหาข้าวหาน้ำแต่งสำหรับให้ครูบาอาจารย์ได้สันเนาะครับผมเนาะ ปรากฏว่าเพิ่นสันข้าวแล้วบัดนี้ เพิ่นเลยเอาเงินให้ เพิ่นเลยว่า โอ้ย เอาไว้ซื้อนมซื้อขนมให้ลูกเด้อ เพิ่นว่า เงิน 45 บาท ว่าน้องน้ำฝนว่าถ้าสามตัวต้องแปลเอาพระนำได้ว่าซั่น พระก็ต้องนาม 8 เนาะครับผมเนาะ ได้ตีให้เป็น 845 มาสันข้าวอยู่บ้านหลังนี้ บ้านของน้องน้ำฝนนี่ครับผม บ้านเลขที่ 73 ไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางแหละครับผม แนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาล วันแนวทางของงวดวันที่ 1 สิงหาคม ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผม มักค่อยจัด ขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยค้าซอยขาย โชคลาภค้ำจุนหนุนดวงเนาะครับผมเนาะ สีผึ้งน้องช้าง ผู้ใดอยากได้เอาไปซอยค้าซอยขาย ไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผม ขอบคุณครับน้องน้ำฝน ขอบคุณครับ
ค่ะ
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พอเที่ยงเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับ
เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็คือว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอจากปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้องเอาต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา